สวัสดีครับผมIZE Used Carครับผมวันนี้มานำเสนอรถ1คันนะครับเป็นรถหรูราคาถูกมากนะครับ Ford สัญชาติอเมริกันนะครับรถคันนี้เจ้าของเป็นอาจารย์หมอนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับคันนี้ทีเด็ดเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊สไมล์วิ่งแค่ 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หรู ราคาถูกถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะครับราคาหลักหมื่นนะครับ ได้สภาพหรูแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันครับรถสีเดิมโรงงานนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยจอดในร่มอย่างเดียวเลยนะครับผม สีเดิมแทบทุกชิ้นน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับเปลี่ยนที่บีควิกนะครับใบรับประกันยางยังอยู่นะครับ นี่นะฮะมีประกันภัย3บวกด้วยนะครับ นี่นะฮะภาษีไม่ขาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบรถกันครับ นี่นะครับ Ford Laser Sierra นะครับผม สวยงามนะครับรถอาจารย์หมอแค่ขับไปแค่ โรงพยาบาลทำงานเท่านั้นนะครับ ภายในสวยเบาะหนังเดิมโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบ Airbag ABS ครบมีม่านหลังแบบดึงนะครับ นี่นะฮะรถเดิมๆนะครับไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นโครงสร้างสวยไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือสวมทะเบียนแต่อย่างใดนะครับ เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สนี่นะฮะ สวยงามครับผม หรูครับ ผมดึงม่านให้ดูนะครับผมนี่นะครับมีม่านแบบดึง หรูมาก นี่นะฮะใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับราคาหลักหมื่นนะครับผม ได้คุณภาพ หลักล้านนะครับ สวยงามนะครับ เรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับไมล์113,000 กว่ากิโลนะครับผม
เป็นความหมายทางพจนานุกรมนะครับหมายถึงรถหรือรถสินะครับแต่ท่าน
service ที่บีควิกตลอดนะครับผม สวยงามครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีไม่มีดังเลยนะครับผม
ครับเขาให้ใช้คำว่า
ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผมนี่นะฮะ
ขอบคุณมากนะครับเป็นความรู้ด้วยผมก็เพิ่งได้รับนี่
ตกแต่งเป็นทับทิมไม้ หรูนะครับผม
เออ
อุ๊ยตายจะจำได้ไหมเนี่ย
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าออปชั่นสูงสุดนะครับผมราคาหลักหมื่น
ไม่ต้องพูดพัฒนาการ นันทนาการนันทนาการ
เออ
ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นนี่บอกเลย ต่างกันลิบลับครับผม เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม นิ่งเงียบนะครับผมนี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมน็อตเนิบเดิมโรงงานอยู่ครบหม้อน้ำก็เพิ่ง service มาไม่นานเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะ ฝาเฝอไม่มีขยับเลยนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้าย นี่นะครับ เอามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผมซอกเซิร์ฟเดิมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนี่นะครับไม่ถอดไม่ขยับเลยนะครับผม รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผม นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวรถของ Ford นะครับ Ford Laser Tierra นะครับ นี่นะครับภายในหรูนะครับผมนี่นะฮะตกแต่งอย่างหรูหรานะครับผมมีแอร์แบ็ก ทั้ง2ใบนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับไมล์น้อย วิ่งนิ่มนะครับผมนี่นะฮะ สมรรถนะในการขับขี่ดีนะครับเกาะกับรถญี่ปุ่นอีกนะครับผมนี่นะฮะ อะไหล่หาง่ายนะครับไม่ต้องห่วง บ้านเรายังมีคนนิยมเล่นอยู่นะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์เดิมจาก โชว์รูมฟอร์ดก็ยังอยู่นะครับผม นี่นะฮะ รถเป็นรถของอาจารย์หมอนะครับผมดูแลอย่างดีนะครับผม service ถึงนะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปขับส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับผมกันแดดกันฝนนะฮะ นี่นะฮะ กันแดดกันฝนนะครับแล้วก็ ใช้ฝึกหัดขับอะไรสบายนะครับเกียร์ออโต้นะครับผม ขับนิ่มนะครับผมเนี่ยเครื่องนิ่งเงียบเลยนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนรถอยู่พุทธมณฑลสาย2ครับผมต่างจังหวัดมีค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ